วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่วัดโนนสว่างอารมณ์ บ้านห้วยผักไร ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ มีพิธีเปิดกิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขพุทธบูชา ถือศีลห้า ลดละอบายมุขประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยชมรมสมาพันธ์เดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทย ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสาม ค่ะโดยมีนายสุชาติราชดุษฎี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิด มีนายวิจิตรพรพุทธิพันธ์ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ ว่าที่ร้อยโทณัฐพล พรพุทธิพันธ์ นายกอบต.บ้านโคก พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน นายสุชาติราชดุษฎี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าว ในโอกาสเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ ว่ากิจกรรมเดินวิ่ง สมาธิวิสาขะ พุทธบูชานับว่าเป็นกิจกรรมที่เน้นความสัมพันธ์ของกายและจิต จิตที่แข็งแกร่ง คนคนนั้นก็ต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง จิตจะแกร่งได้ต้องมีความสงบนิ่ง และร่างกายที่แข็งแรง ต้องมีความเคลื่อนไหวการออกกำลังกาย ควรทำให้ปกติค่ะ ที่สำคัญผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนั้น ยังได้ปฏิบัติตนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชาอีกด้วยซึ่งหลังจากที่กล่าวแล้วนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้ร่วมเดินวิ่งเป็นระยะทาง สี่ กิโลเมตร และเมื่อเสร็จสิ้นการเดินวิ่งแล้วก็มีการมอบเหรียญและรางวัลประเภทต่างๆ ให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน